หนูดีมันด้วยจ้า
มาพี่ดีขุนเขาวันนี้เรามาแข่งเครื่องบินบังคับดีกว่าดีไหมพี่ดีเครื่องบินเล็ก
มันไม่ใช่เข้าไปบังคับแล้วเนี่ย
มันคืออะไร
เครื่องบินเฉย
มันคือเครื่องบินเล็กนะป๊าป๊าขอดูหน่อยครับน้องๆครับมันเป็นเครื่องบินโฟมนะแล้วเราก็โยนไปเหมือนเครื่องบินแบบเครื่องบินกระดาษกระดาษเลยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม ฟิวเอ้าทำไมมันไม่ไปไกลอ่ะ
มานี่มามาไม่ดูครับ
อ่าไหนดูนะดูนะ
Okay.
หนึ่งสอง ไม่โอ้โหไกลนะเนี่ย ไหนคุณเขาดูดิหนึ่งสอง อ่ะ ทำไมมันตกตรงนี้ อันไหนดูพี่นายหนึ่งสองโอ้โห
มาดูนะป๊าป๊ามันจะโยนให้ป๊าดู
อ่าไหนดูสิโยนไปทางนู้นเลยพี่ดีทางนู้นเลยครับหนึ่งสอง โว้วอุ้ยไกลนะเนี่ย มาพี่นายพี่ดีเรามาแข่งกันดีกว่าดีไหมว่า
Okay.
เครื่องบินของใครอ่ะจะไปไกลกว่ากันดีไหม เอาเอางี้ก่อนให้น้องนายไปก่อนดีกว่าอ่ะน้องนายไปไปเลยหนึ่งสอง โอ้โหของพี่นายไปตรงนี้เองไม่ไกลเท่าไหร่มาพี่ดีตาพี่ดีแล้วแหละ อ่ะทีนี้ตาพี่หนูดีแล้วนะอ่ะไปเลยพี่ดีหนึ่งสอง
Let's go โอ้สูสีแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าของใครชนะของใครแพ้
นั่นน่ะสิงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆดีกว่าไหม
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดี พี่ดี ป๊าป๊าว่ามันไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้นะมันน่าจะอยู่แถวแถวนี้ไม่ใช่หรอ
ไม่เห็นเลยนะป๊า
นั่นน่ะสิเครื่องบินเราหายไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เฮ้ยนั่นมันตุงนี่นะ
เฮ้ย นั่นมัน
ตุง
เจ้าทุงทุงนี่นา
ตุง
เฮ้ยแล้วก็ดีดูดิเอาน้องนาย เครื่องบินเราอยู่กับเจ้าทุงทุงทำไงดีเฮ้ยไปเอาคืนไปเอาคืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเด็กๆนี่มันเจ้าทุงทุงนี่นา ตัวจริงด้วยเฮ้ยไม่กลัวมันเลยเหรอเนี่ยหัวเขา หนีก่อนหนีก่อน อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องนายพี่ดีมานี่ก่อนถอยมานี่ ดูดิ มันมีกระบองด้วยอ่ะมันมีอาวุธเห็นไหมน่ะโอ้ยนั่นคุณเขาโดนแล้ว
อย่าเข้ามานะฉันมีกระบองนะ
อุ้ย โอ้ยเด็กๆดูสิเจ้าทุงทุงอ่ะมันมีกระบองด้วยแล้วเราอ่ะจะจัดการกับมันยังไงดีอ่ะเด็กๆดูสิ
เฮ้ยเจ้าทุงทุงเอาเครื่องบินของฉันมานะ
ถ้าพวกเจ้าอยากได้เครื่องบินคืนเหรอ พวกเจ้าอ่ะจะต้องมาวิ่งแข่งกับข้า
ฮะวิ่งแข่งง่ายไปง่ายไปเนี่ย
นั่นน่ะสิเจ้าจะวิ่งแข่งกับพวกเราทันเหรอเจ้าทุงทุงฮะ
ฉันเป็นนักกีฬาวิ่งนะ
ทันทัน
เธอคิดว่าเธอจะวิ่งแข่งกับหนูดีกับน้องไนล์ขุนเขาทันเหรอพวกเนี้ยเขาเป็นนักกีฬาโรงเรียนนะจะบอกให้
โอ้โหฉันก็เป็นนักกีฬาอิตาเลียนเบสล็อกเหมือนกัน
เฮ้ย นักกีฬาอิตาเลียนเบสล็อก
มาแข่งกัน
อ่ะถ้างั้นนะ มาแข่งกันเลยดีกว่ามาถ้าอย่างนั้นนะเรามาเริ่มยกแรกกันเลยยกแรกพวกเราจะส่งขุนเขาเข้าแข่งเลยนะถ้าอย่างนั้นนะอ่ะประจำที่ครับประจำที่
Okay.
สองคนประจำที่นะ น้องไนล์ น้องไนล์ยืนเฝ้านะครับน้องไนล์เป็นคนปล่อยสัญญาณนะโอเคไหมมา
Okay.
ตรงนี้จะเป็นพี่หนูดีนะเป็นเส้นชัย สองคนนั้นจะต้องวิ่งมาถึงจุดนี้โอเคไหมพร้อมยัง พร้อมนะพร้อมนะ อ้าวนักกีฬาพร้อมนักกีฬาพร้อมอ้าว
เรียกตัวเรือบังวันนี้
<laughs> มีการมีการใช้กำลังด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยกแรกขุนเขาชนะไป เย้
อ่ะ เธอชนะฉัน ฉันให้เครื่องบินคืนไปหนึ่งอัน เหลือหนึ่งอัน
เหลือหนึ่งอันถ้างั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันต่อเลยแต่ว่าน้องๆครับเราดูแล้วนะเพื่อให้เกิดความสูสีเดี๋ยวเราจะต่อให้เจ้าทุงทุงดีไหมดีไหมเด็ก
Okay.
สามตา
ๆแข่งสามตา มาเดี๋ยวรอบสองนี้เราจะให้น้องไนล์เป็นคนแข่งกับเจ้าทุงทุงอ่ะพี่ดีเป็นคนปล่อยสัญญาณ อ่ะคุณเขามาตรงนี้ครับ คุณเขามายืนตรงนี้ อ่ะใครจะวิ่งถึงขุนเขาก่อนนะคนนั้นชนะไปมาเดี๋ยวเราจะต่อให้เจ้าทุงทุงก่อนน้องไนล์น้องไนล์ยืนอยู่ตรงพี่หนูดีนะครับเจ้าทุงทุงครับมานี่ครับ มา ทุงทุงเดินมาครับ ต่อให้ทุงทุงตรงนี้นะครับนี่เดินมาอีกเดินมาอีก เดินมาอีกครับ มาพร้อมยังโอ้โห เราต่อให้เจ้าทุงทุงเกือบครึ่งโอ้เส้นชัยวิ่งหนี เหมือนเส้นชัยจะวิ่งหนีนะ อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วเราจะปล่อยสัญญาณเลยนะ หนึ่ง
Let's go.
สองสามไปไปอุ้ยน้องไนล์แซงน้องไนล์แซงโอ้โห เจ้าทุงทุงเจ้าทุงทุงตามไปแล้วครับโอ้โหแต่ว่าไม่ทันน้องไนล์ครับ โอ้โห ในที่สุดน้องไนล์ก็ชนะแล้วเย้
อ่ะ เธอชนะแล้ว ถ้างั้นเธอเอาเครื่องบินคืนไปเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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  เจ้าทุงทุงขี้โกงเจ้าทุงทุงไม่ยอมคืนให้เราเฮ้ยน้องๆทุกคนแย่แล้วครับอุ้ยขุนเขาล้มแล้ว เจ้าทุงทุงมันโกงเราขุนเขา มันเอาเครื่องบินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาไปอีกอันนึง แย่แล้วครับ มันเอาเครื่องบินไปแล้ว โอ้แย่แล้วครับทุกคน ตอนนี้ พวกเราล้มกันหมดเลย เจ้าทุงทุงน่ะมันวิ่งช้าก็จริงนะแต่ว่ามันอืดมากเฮ้ย ดูดูมันเต้นใหญ่เลยอ่ะดูสิถึงแม้ว่าเราจะเร็วกว่านั่นล้มอีกแล้ว เฮ้ย สู้เจ้าทุงทุงไม่ได้เลยอ่ะนั่นเฮ้ยนั่นเหมือนจะได้เห็นไหม ทุกคนดู เฮ้ยเจ้าทุงทุงมันเก่งมันหลบได้เฮ้ย
เอ้ยอันนี้นะนะคือมา ยา ยา
โอ้ วิ่งชาร์จโอ้ย เฮ้ยคุณเขาได้มาแล้วทุกคน
เย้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 
เย้ในที่สุดนะพวกเราก็ได้เครื่องบินกลับคืนมาแล้ว แต่ว่าเอ๊ะน้องไนล์คุณเขา เสียงใครร้องไห้อ่ะ
กลิ้งกลิ้งนะ
อย่าบอกนะว่าเจ้าทุงทุงอ่ะร้องไห้ มันร้องไห้ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรไป
เป็นอะไรไป
อยากมีเพื่อนเล่นเครื่องบินด้วย
อยากมีเพื่อนเล่นเครื่องบินด้วย อุ๊ย เอาไงดีอุ้ยอย่าไปยัดจมูกเขาพี่ดี เด็กๆครับป้าป๊าว่าเขาอ่ะ
ให้เขาเล่นดีกว่า
ก็ ดีไหมให้เขาเล่นกับเราดีไหม
ดี ดี
อ่ะงั้นไหนขอดูฝีมือทุงทุงหน่อยว่าทุงทุงอ่ะเล่นเป็นหรือเปล่าเครื่องบินล่อนอย่าไปแหย่จมูก เอาดูดูดูหนึ่งสอง เฮ้ย เล่นเป็นนี่นาเอาอีกอันหนึ่งด้วย เฮ้ย หุยเล่นเก่งนี่นา
คุณครูก็เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยให้คุณครูมาแข่งกับเราดีกว่า
นั่นนะสิถ้างั้นน่ะเรามาแข่งกับทุงทุงดีกว่าไหมโอ้คุณเขาไปเอากระบองทุงทุงมาเล่นละเอามาให้ทุงทุงอันนึงนะครับให้ทุงทุงอันนึงมาเดี๋ยวเรามาแข่งกัน อ่า
ซอสสี
ใครจะไปไกลกว่ากันนะเอานะ
Okay.
ไหนใครจะแข่งกับทุงทุง
หนู
อ่าพี่ดีอ่ะ หนึ่งสองอ่ะคุณเขาจะโยนกระบองเอาหนึ่งสองใครไกลกว่ากัน โอ้โหมั่วมากเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหขุนเขาเอากระบองมาโยนเล่นอุ้ยขุนเขามันขี่ได้ปะเนี่ยมันเหมือนไอ้เออนั่นไง
เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์โอ้โห
วิ่งวิ่ง
เอากระบองของเจ้าทุงทุงมาขี่เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไปแล้วนะครับทุกคน โอเคครับน้องๆ วันนี้เราก็เล่นกับเจ้าทุงทุงสนุกมากเลยนะครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ
กดไลค์เรียงใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี ช่องโอนาชันแล้วก็ช่องหนูดีเกมเมอร์โคปาอาร์ตขอทีวีแล้วก็
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ติดตามนะคะทำให้คลิปอะไรอีกนะครับ บอกเลยครับเดี๋ยวหนูจะทำให้ หาเกมนะครับ โอเค ถ้าใครถ้าใครกดไลค์ถ้าใครกดไลค์คลิปแค่เกมจะให้จะให้อินเตอร์จะให้ตัวอินเตอร์เน็ตเราตัวหนึ่งนะ
อุ้ยเปเป <laughs> สายเป